สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านญาติธรรมทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ก็ใส่บาตรเช้าแล้วนะครับ อ่ามีพระมาสององค์ แต่วันนี้ ญาติธรรมมาครบทีมนะครับสามครอบครัวนะครับ อ่าก็ สามครอบครัวครบทีมไม่ครบธรรมดา อ่า สองข้ออ่าทั้งอ่า ท่านก็ อ่านำอาหาร อ่านำอาหารเช้านะครับ แกงกับต่างๆก็เอามาให้คนเฒ่า ทั้งสองก็ได้ทานอาหารเช้ากันแต่ของผมนะมีอาหารเช้าอยู่แล้วนะครับ อาหารเช้าคือ อาหารที่ผม ถวายเป็นข้าวพระพุทธนะครับตอนเช้าผมถวายเป็นข้าวพระพุทธผมก็จะใช้อาหารตรงนั้นเป็นอาหารเช้าเพื่อเป็นยาบำรุงนะครับ ถือว่าอาหารนั้นเป็นเป็นยาวิเศษนะครับก็ทานทุกวันนะครับ ไม่ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยสุขภาพแข็งไม่ไม่มีโรคไม่มีภัยสุขภาพแข็งแรงตามที่ กำหนดไว้ถ้าเราไปวัดดูตั้งดูดูนะครับ ถ้าเราไปวัด ในภาคอีสานนะครับ จะเป็นพระสายวัดวัดป่า สายวัดพระป่าเช่นวัดป่าอุดมสมพร วัด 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 วัดสุทธิวราราม หรือวัด ต่างๆก็แล้วกันนะครับที่เป็นวัดป่าเนี่ยถ้าไปแล้ว เราจะจะมี อาหารวิเศษเขาเรียกว่าอาหารวิเศษ คือ พระที่เนี่ย เขาก็เวลาเขา เวลาท่านพระท่านจะฉันเนี่ยท่านก็เอาอาหารเนี่ยใส่บาตร รวมรวม เลือกรวมใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรไว้แล้วท่านก็ฉันจะในบาตรพอฉันในบาตรเสร็จ ส่วนข้าวที่เหลือ ส่วนข้าวที่เหลือหลังจากเหลือแล้วท่านก็ จะเทใส่ใส่ใส่ถาดนะครับ แล้วก็ ญาติโยมก็จะทานข้าวกันอยู่เทใส่ถาดแล้ว ก็จะมี เขาเรียกว่ากรรมการวัดก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรท่านก็จะนำข้าวเหล่านั้นน่ะไปให้ตามวงวงที่ที่เรานั่งทานข้าวกันนะ ทุกคนจะจะชอบมากเพราะเพราะว่าถืออันนั้นเป็นอาหารวิเศษคืออาหารที่ ที่พระอาจารย์ได้ปลุกเสกแล้วเพราะก่อนที่ ที่อาจารย์จะ เอาข้าวใส่บาตรเนี่ยท่านจะ ว่าว่าท่อง ท่องมนต์ไปด้วย เวลาเอาเวลาฉันท่านก็ก่อนจะฉันท่านก็ พิจารณาแล้วพิจารณาข้าว ปฏิสังขายโยอะไรเนี่ยนะครับปฏิโสไอ อปิโสปิณฑปาตังอะไรเนี่ยท่านก็ ก็เราก็จะได้อันนั้นเพราะว่าชาวเราเนี่ยชาวเราคือหมายความว่า อุบาสกอุบาสิกาเนี่ย พอเห็นอาหารเหล่านี้ก็จะเรียกว่าเป็นยาเราก็จะทานแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับบางคน ญาติโยมบางคนก็ เอาใส่ปิ่นโตไปให้ลูกหลานที่บ้านกิน ญาติโยมบางท่านก็ เอาใส่ปิ่นโตไปแล้วก็เอาไปแจกให้ ญาติข้างบ้านกินกันผมก็เคยได้รับ <laughs> แจกบ่อยๆเขาบอกว่าอาหารก้นบาตรนั่นน่ะพวกเราจะไม่ได้รังเกียจเลยเพราะถือว่าเป็นเป็น เป็นอ่าเป็นยานะครับเพราะพระที่นี่ท่านท่านฉันในบาตรพระวัดป่าเนี่ยท่านจะฉันฉันในบาตรไม่ใช่ใช้ช้อนฉันในบาตรใช้ใช้ใช้มือนะครับใช้มือ ใช้มือหยิบเพราะเป็นข้าวเหนียวเราก็จะทานกัน อย่างอย่างอย่างชื่นอกชื่นใจ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ว่า ญาติโยมที่มาใส่บาตรกับเราเนี่ยครอบครัวสองครอบครัวที่มาใส่บาตรกับเราเนี่ย ท่านท่านหนึ่งก็จะ ครอบครัวหนึ่งก็จะเอาข้าวเอาแกงเอาไม่ใช่เอาข้าวเอาแกงมาให้บอกว่าอาหารเช้าบอกผมว่าอาหารเช้าเอามาให้แล้วนะไม่ต้องทำไม่ต้องทำนะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่ง ท่านก็เอามะม่วงมะม่วงดิบนะครับมะม่วงดิบมาให้เอามาให้ลูกหนึ่ง เขาเรียกว่าเขียวใหญ่นะครับ ลูกมันก็ใหญ่นะครับลูกมันก็ใหญ่ ลูกมันก็ใหญ่ปิดหน้าผมมิดก็แล้วกันนะครับลูกว่าใหญ่ ท่านบอกว่าอร่อยนะครับท่านบอกว่าอร่อย อ่าก็เอามาฝากกันนะครับเขาเรียกว่าทำบุญจะได้ประโยชน์จะได้ผลบุญจริงๆแล้ว หนึ่งทำบุญเสร็จก็ต้องให้ทาน นะครับอันนี้ถือว่าเป็นการให้ทาน เราเรารับเรารับเข้ามาเราก็ต้องอนุโมทนาให้เขาด้วยนะครับอนุโมทนาให้เขาด้วยก็จึงจะเป็นการคุ้มวันนี้ก็คุยแค่นี้แหละครับก็ก็จะขออ่า อ่าอุทิศ หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้ทุกท่านทุกทุกผู้ทุกคนนะครับ สาธุสาธุนะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปจายาคุณุตตลาอาจาริยูปกลาจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพรหมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสาจะมัจจตา เวลิกาปิจตเพตตาตุขีหุนตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเทถาโวมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะ จากขิปาหังตุรเพเจวะตันหูปาทานะเจทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัตสันตุสัพพทาเยวะยัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิยามพีนามาลาลพันตุโนกาสังกาตุจาวุเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมัง เตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาข้าพเจ้าขอทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลายตลอดจน เอฟ ซี ทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลายเจ้ากรรมนายแฟนคลับทั้งหลาย ญาติธรรมทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้นี้ขอจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพลปัจจัยส่งผลถึงข้าพเจ้าและทุกๆทุกผู้ทุกคนให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุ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 และขอผลบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ อ่า ผมอาจจะขาดตกบกพร่องไปอ่า ถ้าทางภาคกลางเนี่ย อ่าเราเรา อ่าอาหารเนี่ย วันนั้นผมไปภาคกลางจะจะทานข้าว อ่าหลานเขาบอกว่า อ่าน้าไม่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 น่าทานนะเขาว่าอย่างนั้นทานข้าวที่ที่พระเอามาเนี่ยถามว่าทำไมล่ะ อ๋อคือคือพระน่ะท่านใช้ช้อน อ่าท่านใช้ช้อน ท่านใช้ช้อน อ่าตักข้าวเข้าปาก นะครับตักข้าวเข้าปากแล้วท่านไม่ได้ใช้ช้อนกลางว่าอย่างนั้น อ่าก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ อ่าก็ถ้าจะทานได้สนิทสนิทก็ท่านต้องใช้ช้อนกลางแต่ถ้าภาคอีสานเรานี่พระท่านใช้มือ อ่าท่านใช้มือท่าน มือเนี่ยเวลาเอาข้าวเข้าปากเนี่ยไม่ได้เอามือไม่ได้เอามือเข้าปากด้วยแต่เอาแต่ข้าวเข้าปากนะครับเอาแต่ข้าวส่งส่งข้าวเข้าปากอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็ก็จะไม่น่ารังเกียจแต่ถ้าเป็น ทางภาคกลางที่บ้านผมเนี่ย หลานเขาบอกว่า อ่าไม่ไม่น่าที่จะ ไม่น่าที่จะกินแต่ผมก็ไม่รังเกียจหรอกแต่ว่า อ่าประอย่าประมาทนะครับถ้ายิ่งเป็นยิ่งยุคที่เป็นโรค อ่าโรคโควิดเนี่ยมันจะติดได้เลยนะครับติดได้เลยเพราะนั้น ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน นิสัยการทานคือต้องใช้ช้อนกลางนะครับ อ่า กินกินข้าวร้อนใช้ช้อนกลางนะครับ นะครับล้างมือสะอาดกินข้าวร้อนใช้ช้อนกลางจะเป็นการปลอดภัยที่สุดวันนี้อ่า ขอแค่ขอลงแค่นี้นะครับขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผลถึง ญาติธรรมทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลายแล้วก็ แฟนคลับทั้งหลายและยูทูบเบอร์ทุกท่านขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านจงทุกๆท่าน คนที่มีครอบครัวก็ขอให้ได้ครอบ ครอบครัวที่อันประเสริฐ สามีมีสามีแก้วมีภรรยาแก้วมี มี ลูกแก้ว นะครับมีลูกแก้วมีหลานแก้วขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะครับจงทุกๆคนจงทุกคนนะครับสาธุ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 อนุโมทามิครับ